โอเคครับสวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับเกม Scum ก็ เซิร์ฟ Republic เซิร์ฟที่ผมเล่นเป็นเซิร์ฟ PVE 100% สร้างบ้านฟาร์มของส่ง quest เล่นชิวๆแก้เครียดนะครับ เล่นมาได้นานแล้วล่ะ แต่เพิ่งจะมีโอกาสทำคลิป ภารกิจวันนี้พอดีไปไข สถานีตำรวจมาได้ การ์ด ตรงนี้ตอนกลางคืนมัน ก็ชอบคือว่าหมดอายุครับแต่จริงๆมันยังไม่หมดนะตอนที่ผมมาตอนกลางวันอ่ะมันยัง เหลือตั้ง30กว่าชั่วโมงครับ บังเกอร์ก็ไปรอได้ครับไปรอตอนเช้าเดี๋ยวมันก็อาจจะ หรือไม่ก็เป็นกรณีที่มีคนเข้าไป ค้นหาแล้วมันก็เลยรีเซิร์ฟนี้ของรี45นาทีก็น่าจะ ที่ผมคาดเดานะน่าจะเป็นแบบนั้นครับ ก็เดี๋ยว ไปรอก็ได้ครับ รอให้มันเช้าตอนนี้ก็ ใกล้เช้าแล้วล่ะ ดูได้ไหมดูได้มั้ง เอาดูไม่ได้ขับรถอยู่ ต้องไปหาก่อนอยู่ยังไม่รู้ตำแหน่งของ บังเกอร์ลับ Z3 เลย ออกจาก outpost นี้ก่อน ไปวิ่ง ไปบังเกอร์ไป Z3 เลยก็ได้ครับ ไปหารอไว้เลยก็ได้เพราะว่าเอา เช้าปุ๊บถ้าเกิดมัน การมันกลับมา cooldown อีกทีหนึ่งเราก็สามารถเปิดเข้าไปได้เลย ไปหาของในนั้น หน้าไป Z3 ก็ไกลนิดนึง คืนก็จะมืดๆหน่อยนะดูลำบากหน่อยนะ เดี๋ยวใกล้เช้าแล้ว เทอมนี้เช้าแค่มืด เวลาในเกม มืด ตามเวลาจริง1ชั่วโมงครับเวลาจริง1ชั่วโมงก็จะสว่างแล้ว แล้วก็ ช่วงกลางวันจะเป็น3ชั่วโมงในเวลาจริงนะครับ ของเซิร์ฟนี้นะ เซิร์ฟนี้ก็ รถชนหินชนต้นไม้ชนอะไรก็แล้วแต่ไม่เสียหายครับ จะเสียหายก็ต่อเมื่อโดนหุ่นยนต์ติ แล้วหุ่นยนต์ก็ไม่ได้ drop ตามบังเกอร์ต่างๆแต่ drop เฉพาะอีเวนต์วันเสาร์ที่แอดมินจะปล่อยมาเฉพาะวันเสาร์ ก็คือ drop เป็น quest อะ ให้เราไปหาอะไรมันอะ มันเป็นการส่ง quest ตอนนี้ก็ไปบังเกอร์ Z3 ก่อนครับ แต่ตกน้ำก็เรียบร้อยเหมือนเดิมนะรถ ถึงจะชน ต้นไม้ไม่เป็นไรก็จริง ตกน้ำก็ไม่เหลือครับ ไปกันต่อไป เพราะว่าประมาณสักบ่ายโมง ของเวลาจริงบ่ายโมงครึ่งของเวลาจริงน่าจะสว่างแล้วครับ อีกราวๆสักครึ่งชั่วโมงตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะ ไปรอได้ ต้องดู ใน เว็บไซต์แผนที่ของ Scum ครับผมว่า บังเกอร์ลับ Z3 อยู่ตรงไหนเนี่ยต้องคอยวิ่งหา เพราะผมยังไม่เคยมาเลยบังเกอร์นี้ บังเกอร์ C2 เคยไปแล้วบังเกอร์ลับ แต่ก็ไม่ได้ทำ mark ไว้ อย่างเซ็งถ้าเกิดได้การ์ดมาอีกเราก็ลำบาก ถ้าผมไขได้การ์ดคิวบ็อก ผมก็ขายคนอื่นเอาแล้วกัน เพราะผมเล่นคนเดียวไง ก็คือตัดระเบิด ยังไม่เป็นครับ แล้วก็ไขก็งูงูปลาปลา ไข แบบตามภาษา ทั่วไปครับไม่ได้เก่งกาจอะไรคือ ไขแบบ ไม่ได้ง่ายอ่ะไขแบบพอได้อะครับผม ไม่ได้ไขเป๊ะเป๊ะเป๊ะขนาดคนเก่งๆหรอกครับ ไม่ได้ดูเลยตรงไหนละ ไป เอ๊ะทางนี้ใกล้ขวาป่ะ ตรงนี้ก็ได้ผ่านสนามบินไป ไม่รู้ทางไหนใกล้กว่านี้เริ่มฟ้าเริ่มแดงแล้วจะสว่างแล้ว วิ่งหาบังเกอร์ลับผมรู้อยู่ตรงไหน โอเคเลยลงเกลือไปนิดนึงก็คือเลยทางเข้า โค้ด ไปต่อครับยังไม่ถึง อาจจะค่อนข้างหายากนิดนึงเพราะว่ามันจะอยู่ ตามที่รกๆ ตรงนี้มีคนสร้างบ้านด้วย ใกล้ทะเลก็มีรถเขาจอดอยู่ด้วย ไม่สามารถงัดแงะได้นะไม่ใช่เซิร์ฟ PVP ยังไม่ถึงไปทางเข้า สีขาวของ Z3 เลย ตรงทางเข้าเอาพัวก็มีคนสร้างบ้านหลังเบ้อเร่อเลย นู่นนะเห็นไหมครับ เอาวิ่งมาแล้วกระตุกเลย บ้านเขาหลังใหญ่จัด เอาละไปถึงแล้วมั้ง ไปทางนี้เลยก็ได้ จะอยู่ตรง ทิศ W อ๋อ W ตรงนี้ นะ อ๋อดูผิดต้องทิศ S ดูก่อนดูจุดลายแทงก่อน ดูการ์ดได้ใช้ได้ยัง อ๋อการ์ดยังใช้ไม่ได้ แต่เดี๋ยววิ่งหาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหารถไม่เจอปักไว้ก่อน นี่แหละอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้โหชุดเปียกเกาะเปียก เออเซ็งเลย จะชอบโดนบังอยู่แถวๆนี้แหละ SW นิดนึงแถวนี้ ยากซะด้วย แม่กว่าจะเจอ ปักไม่ได้ ต้องวางพวกกองไฟทิ้งไว้แล้วกันเนาะ จะได้จำจุดได้รอบหน้า สักสองกอง โอเคเราไม่ได้สร้างอะไรเราแค่วางวูปินไว้เฉยๆ ตอนเนี้ยบัตรเราเปิดได้ยัง <laughs> ยังเปิดไม่ได้ เดี๋ยวเอารถก่อน แต่ก็ต้องรอจนกว่าบัตรจะรีกลับมา ของไข่แค่นี้มันมีอยู่4ตู้ โอเคพออยู่ เกาะมันเปียกมันเลยติดสถานะน้ำหนักขีดเกินขีดจำกัด ก็พยายามขับรถวิ่งบ่อยๆเดี๋ยวก็จะ น่าจะแห้งนี่นะกระเป๋าก็เกือบแห้งแล้ว ไม่รู้ออกแล้วกลับเข้ามาจะหายไหม เพราะผมจำได้มันเหลือเยอะนะหรือว่าจำผิด นี่ไง ว่าแล้วเชียวมีกลับมาแล้วไป แต่เราไม่รู้ว่าข้างในมี NPC ป่ะนะเตรียมพร้อมแล้วกัน โอเคไม่มีปล่อยเข้าไป มีแค่4ตู้แล้ว ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา นี่ก็ไม่ได้ใช้ โอ้โห ไม่เกลือจังอะ แย่ละ ไม่มีอะไรเลย ต้องลุ้นในตู้ละ ปืนยิงระเบิดลูก RPG โอเค รวมกับสิ่งของสำคัญอยู่นี่AW แม็กบาเลตแม็กมอโอเค อันนี้ส่งเควกได้ AW ลูกยิงที่ยิงระเบิด แม็กนี่เก็บไป ยากที่ซ่อมปืน M249 เก็บไปด้วยแล้วกัน โอเค ก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ ได้ลูกอันนี้มาไว้ยิงหุ่นยนต์ได้ กับอันนี้ลูกยิงที่ยิงลูกระเบิด ถือว่าโอเคอยู่ ของเก็บ ปิดไว้ฮะ ตกใจหมดนึกว่าอะไร เก็บที่ซ่อม พวกนี้เอาไปเก็บไว้ด้วยแล้วกัน พวกนี้ของสำคัญ แม็ก ที่เหลือก็เก็บที่อื่นได้ รู้สึกเย็นเล็กน้อยไม่เป็นไร เก็บกล่อง เก็บไปก่อนแล้วกัน เก็บใส่กล่องนี้ ไว้ส่งควิกได้ ของเต็ม เก็บไปก่อน ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ตามหาบังเกอร์ลับ Z3 อยู่ตรงนี้ ผมก็ได้วางกองไฟไว้แล้ว มารอบหน้าก็จะได้ไม่หลง คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยว ลองอัดคลิปอะไรสนุกๆลงมาไว้ในช่องแล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง OLE GAMER ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ